สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูลักษณะเนื้อคู่คู่แท้ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ราศีกุมได้แก่ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลย เรามาดูกันนะคะว่า ลักษณะเนื้อคู่ของชาวกุม จะเป็นเช่นไร เนื้อคู่ของคุณ คนที่จะได้ลงเอยกัน โอ้ ไพ่ นะคะ ไพ่เกือบจะกระเด็นออกมาละ ใบแรกค่ะ พระอังคาร เทพพระอังคารนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีความมุทะลุดุดัน อาจจะเป็นคนที่มีดาวอังคารนะคะ ที่เด่น ในดวงชะตาเกิดนะ เทพพระอังคารนะคะ เป็น ไพ่ เชื่อมโยงกับชาวเมษได้นะนะคะ ดาวอังคารเนี่ยนะ ปัตตนิเลยนะคะ เทพพระอังคาร ใบต่อไปค่ะ พระวิษณุกรม นักปราชญ์ คนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่ง เป็นคนที่มีความรอบรู้นะคะ เป็นนักปราชญ์ เป็นคนที่มีคติพจน์ประจำใจ หรือเป็นคนทำอะไรแล้วเนี่ย จะต้องตรึกตรองพิจารณาใคร่ครวญก่อนเป็นประจำนะคะ ถึงจะใจร้อนก็มีความใจร้อนแบบมีวุฒิภาวะน่ะนะคะ เป็นคน ใจร้อนที่มีสติปัญญา ไพ่ใบต่อไปค่ะ พญาพาลีจับปู ทศกัณฐ์กรกฎนะคะ ไพ่ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ชาวกุมอาจจะมีคู่ที่เขามีดวงชะตาอยู่ในลัคนาราศีกรกฎหรือมีดวงดาวนะคะ ที่เป็นปัตตนิอยู่ในกรกฎนะ อืม ไพ่ใต้สำรับค่ะ พระเกศ พระเกศในตอนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ มีสัมผัสนะ มีรูปพญานาคด้วยนะคะ อาจจะนับถือพ่อปู่ นะคะ พ่อปู่ศรีสุทโธนะ พระเกศในตอนนี้เนี่ยอยู่ ลัคนา นะคะ ธนู นะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูได้ แล้วก็เป็นคนที่มีเกณฑ์ว่าจะต้องเดินทางเพื่อจะได้มาพบมาเจอกัน ทาง ทางน้ำอะนะคะ อาจจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อพบเจอกัน มาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาโดยโชคชะตาและพรหมลิขิตนะคะ เป็นลูกหลานพญานาคได้ด้วยนะเนี่ยนะคะ หรือก่อนที่คุณจะพบเขาคุณจะฝันเห็นอะ คุณจะฝันเห็นพญานาค แบบนี้ก็ได้เนาะ นะ เรามาดูกันต่อไปนะคะ สถานะความสัมพันธ์ สถานการณ์ที่จะทำให้คุณได้พบเจอกันเป็นเช่นไร แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวกุมค่ะ Poker Face โอ้โห ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับการที่ คนคนนี้อาจจะชอบทำอะไรเสี่ยงๆนะคะ ในขณะที่เจอกันคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่น่าเชื่อถือ ไม่น่าเชื่อใจ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของความเสี่ยง แล้วก็การที่ เป็นตัวเลือกก็ได้ เป็นตัวเลือกของกันและกันมาก่อน หรือเป็นเป็น option อะนะคะ ทีนี้ความหมายของไพ่ก็จะมีในเรื่องของ การเสี่ยง การเปลี่ยนแปลง แล้วก็ในเรื่องของการพนันนะ หรืออาจจะเป็นคนที่ พบเจอกันในที่ ที่เป็นแหล่งอโคจรก็ได้นะคะ อาจจะไม่ทุกคนนะ แต่ก็มีพลังงานแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะ The Golden Mirror Narcissist Love Bombing นะคะ เป็นคนที่มีความเอาแต่ใจตัวเอง ดื้อน่าดูเลยนะคะเนี่ย นะ ลักษณะคู่แท้ของชาวกุมนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ดื้อค่ะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรสุ่มเสี่ยง ใช้ชีวิตอย่างประมาท แล้วก็เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนะ เหมือนกับการที่คุณกับเขามาเจอกันเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ควบคุมยาก นะคะ หรืออาจจะควบคุมไม่ได้เลยนะ เดาใจเขาไม่ถูกเลย grounding นี่แหละค่ะ การทบทวนตัวเอง เป็นคู่ที่จะได้พบเจอกันแล้วความรักที่มีกับชาวกุมเนี่ย จะทำให้คนคนนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เนี่ยเห็นไหม performance growth endurance stability security ความรู้สึกที่มั่นคงและปลอดภัย จะทำให้ความรัก เหมือนกับ ความรักมัน ความรักที่บังเกิดขึ้นมาค่ะ มันทำให้ จิตใจของเขานั้น เจริญเติบโตขึ้นแล้วไม่อยากเป็นคนเดิม เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น นะคะ ใช้ความรักเป็นแรงบันดาลใจที่จะทบทวนตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง ในภาพนะคะ มีประภาคารด้วยเนาะ เหมือนกับ คุณเป็นเหมือนจุดหมายปลายทาง จุดหมายของนักเดินทาง ไพ่ใบนี้ก็มีการล่องเรือการล่องมาของพญานาคกับสายน้ำ นี่ก็อยู่ริมทะเลนะคะ อาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับการเดินเรือคนทางไกลหรือที่สถานที่ที่เขาอยู่อาจจะติดทะเล ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นนั้น เรามาดูกันว่า ความสัมพันธ์ของชาวกุมลัคนากุมนะคะ กับเนื้อคู่คู่แท้ของคุณ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร Together ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณนั้น มองให้เห็นถึงความเรียบง่ายในความสัมพันธ์ คนที่จะอยู่กันไปแบบยืนยาวเนิ่นนาน ไม่ใช่คนที่จะมีความสุขทุกเวลา แต่จะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า คุณสามารถมีความสุขได้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ในสิ่งที่เขาทำให้หรือในสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาเองนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณจะได้พบเจอกับคนที่ ควรคู่กับคุณจริงๆ คนที่ทำให้วันธรรมดาของคุณนั้นแสนพิเศษ Dreams ความฝันค่ะ ก่อนที่จะพบเจอกันมีเกณฑ์มากๆเลยนะคะ ที่คุณจะมีความฝันบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นทรายสัญญาณบอกให้คุณรู้ว่าคุณกำลังจะได้พบเจอกับเขาคนนั้นแล้ว มีสัญญาณจากความฝัน เรื่องบางเรื่องที่ยากเกินจะอธิบายแต่คุณพบเจอเขามาก่อนในความฝัน Butterfly นี่คือการเปลี่ยนแปลงตัวตนจริงๆเลยนะคะ การที่ชาวกุมได้พบเจอกับความรักกับคนคนนี้ คนที่เป็นคู่แท้ของคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นเหมือนกับความรู้สึกที่มีผีเสื้อบินอยู่รอบๆ แล้วคุณจะมีหน้าตาที่เปล่งปลั่ง มีออร่าขึ้นด้วยนะ ก่อนที่คุณจะเจอเขาหรือณขณะเวลานี้เลยเนี่ยแหละค่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงบุคลิกลักษณะนะคะ ภายนอก หรือลักษณะคุณเปลี่ยนไปเอง คุณมีความงดงามขึ้น คุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น อืม เหมือนเป็นพลังงานของการที่มาพบเจอกันแล้วภายในอะค่ะ มีการ เขาเรียกว่ามีการเปล่งประกายแสงออร่าออกมาเหมือนกับคนที่ถึงเวลาที่จะได้เจอความรักที่แท้จริงแล้วมี มีแสง มีแสงออร่านะคะ เปล่งประกายออกมานะ คุณเฉิดฉายนะ ถ้าคุณอยู่ใกล้ในช่วงเวลาที่จะได้เจอคู่รักคู่แท้ของคุณนะคะ ชาวกุม คุณจะมีความงามแบบที่เปลี่ยนแปลงไปโดยคุณไม่รู้เลยว่ามัน มันเพราะอะไร ทั้งๆที่คุณก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้มีการทำอะไรแต่กลับมีออร่าขึ้นมาจากข้างในนะคะ นะ ประมาณนั้นเลย เรามาดูกันว่าสถานการณ์หลังจากที่คุณเจอกันจะเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ของชาวกุมจะเป็นเช่นไรกับความรักที่เป็นคู่แท้เป็นเนื้อคู่ของคุณ ไพ่ออกมาสองใบค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญและไพ่หนึ่งดาบนะ เป็นไพ่ของชาวพฤษภกันมังกรแล้วก็มิถุนตุลกุมนะคะ มีในสองลัคนาราศีธาตุนะคะ อาจจะเจอกันในช่วงกลางปีที่ผ่านมาหรือกำลังจะเจอกันในช่วงปลายปีนี้นะคะ โอ้มาหมดเลยนะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งดาบ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า มาในเรื่องของการงานได้นะคะ มีทั้งในเรื่องของอุปสรรคที่จะต้องฟันฝ่า คนที่เจอกันแล้วตกหลุมรักกันในครั้งแรกที่พบเลยนะ โอ้พลังงานเฟมินีนค่ะ พลังงานชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ตื่นรู้ ตื่นรู้ก่อนที่จะพบเจอกับคนรักที่เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ นี่นะคะเป็นพลังงานของคนที่มีความรักแบบไร้เงื่อนไข toxic อืม toxic เห็นไหม มีพลังงานของ narcissist จริงๆแล้ว แล้วคนที่เป็น toxic นะคะ คนคนนี้มีปมปัญหาในเรื่องอดีต ชาวกุมภ์จะได้ไปเจอกับความรักที่เขา มีความกลัว กลัวที่จะเปิดใจที่จะมีความรัก อาจจะใช้ชีวิตมาเป็นโสดมานาน แล้วก็ไม่ได้ลงเอยกับใคร ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครมาเนิ่นนาน ด้วยพฤติกรรมส่วนตัวและ ปมในอดีตค่ะ โอ้สุดท้ายเนี่ยความรัก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของดาววีนัสนะคะ เป็นไพ่ของดาวศุกร์ นะ พลังงานของคุณและเขาเนี่ยแตกต่างกัน เหมือนคุณเข้าไปเปลี่ยนชีวิตเขา เหมือนคุณเป็นแสงสุดท้ายที่ปลายทางเนี่ย คนคนนี้ได้มาเจอความรักของคุณนะคะทำให้เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไป นี่ไง higher self การเชื่อมต่อ คุณจะรู้ได้ค่ะ ราศีกุมลัคนากุม คุณจะมีเซนส์มีสัมผัส ไม่ใช่แค่สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นทางความรู้ทางจิตวิญญาณ คุณจะฝันถึงเขา คุณจะมีความรู้สึกว่า ใช่แหละคนนี้ Higher Self ของคุณพยายามกระซิบบอกคุณ นะ เนี่ย คนที่เขารู้สึกผิด คนที่ใช้ชีวิตอยู่ใน สถานที่ที่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่นักนะคะ เหมือนกับเป็นคนมีอดีตนะคนมีปมในเรื่องอดีต แล้วตอนนี้อาจจะมีชีวิตแบบ อยู่ในด้าน dark side นะคะนะคะ และการ take action โอ้ไพ่ใบนี้ beginning เนี่ยแหละค่ะเนี่ย นะ จูปิเตอร์ดาวพฤหัส นะคะ ก็มีเกณฑ์มากด้วยว่าคุณ อาจจะพบเจอกับเขาแล้วนะคะ อืมเพราะไพ่เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้เขากำลังจะ take action หรือเขากำลังจะออกเดินทาง มีในเรื่องของคนที่รู้สึกผิดกับปมในอดีต และคนที่กำลังจะ take action นะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูใต้สำรับนะคะ healing inner child นี่แหละ เป็นปมตั้งแต่วัยเด็กเลย ปมวัยเยาว์เลยนะคะ ชาวกุมภ์กำลังจะไปเจอกับพลังงานที่เขามีความ toxic ในตัวเอง นะ เป็นคนที่มีความหลังฝังใจกับเรื่องราวตั้งแต่ วัยเด็กนะคะนะแล้วก็เนี่ย The Dark Knight พลังงานของคนที่จะเจอกันในช่วงเวลากลางคืนค่ะ คุณจะเจอกับเขาในช่วงเวลากลางคืน แล้วเป็นช่วงเวลาที่ คุณรู้สึกว่าจิตวิญญาณคุณนั้น พร้อมที่จะมีความรัก นะ แล้ววันที่คุณพบกันเนี่ย เหมือนกับหัวใจคุณจะเปิดจักระ ของคุณจะเปิดนะคะ heart จักรา จะเปิดแล้วคุณจะมอบความรักให้เขาแบบที่ คุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึง อยากจะดูแลเขา อยากจะ มอบความรักความอบอุ่นให้เขาอะนะคะ คุณจะเป็นเหมือนกับคนที่เข้าไป ยื่น หัวใจให้เขาโดยที่ คุณไม่ได้หวังอะไรแล้วคุณก็ทำไปโดยสัญชาตญาณของคุณอะบอกเอง เนี่ยเป็นความรักทางจิตวิญญาณเลยนะ มี Higher Self มากระซิบบอกคุณด้วยนะคะ อืม เรามาดูคำ แนะนำจากไพ่ ถึงคู่ของชาวกุมลัคนากุมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์และการ ดำเนินการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไป ในทิศทางที่ดีงามนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไร Higher Power นี่ไง เห็นไหมคะ เป็นเนื้อคู่ระดับสูงเลย การเจอกันครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการปลุกตื่นจิตวิญญาณและพลังงานของคุณกับเขา พอเจอกันเมื่อไหร่นะคะ จะอยู่ในช่วงของการที่คนคนนี้เนี่ยจะเข้าสู่ช่วง Dark Night เขาอาจจะเพิ่งอกหักเสียใจมาหรือมีสถานการณ์ที่ toxic มากๆเลยในชีวิตเขาค่ะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะอยู่ในจุดๆนี้ไม่ได้แล้วอะนะ ชาวกุมจะเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจที่ทำให้คนคนนี้เนี่ยอยากจะออกมาจากหลุมดำค่ะ Higher Power พลังอำนาจนะคะ แล้วก็เป็นพลังที่สูงส่งจริงๆนะคะ ไพ่หมายเลขสี่ ผู้สังเกตการณ์ค่ะ Observer คนที่กำลัง พินิจพิเคราะห์เล็งแลคุณอยู่ นะ เขาชอบส่องคุณ อาจจะเป็นคนที่เห็นคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ แล้วก็ กำลังมองดูกำลังพิจารณาคุณอยู่ ชอบส่องดูคุณแอบดูคุณนะคะ อาจจะดูในสื่อโซเชียลมีเดียนะ ดูในความ เงียบๆมืดๆของเขานะคะ คนคนนี้น่าจะมีเรื่องอะไรที่ จะต้องมีการล้างปมนะคะอืม และทางแยก โอ้ เป็นไปได้เลยมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่เคยแยกกันไปนะคะเนี่ย ชาวกลุ่ม ทางแยกออกมาแล้วนะ เป็นคนที่เคยแยกกันไปได้นะคะ คนที่เคยจบกันไปก่อนได้ Loyal Heart และหัวใจรักที่ภักดี คุณกับเขานั้นมีแค่กันและกัน ไม่ว่าจะแยกกันไป แต่ก็หัวใจนั้นผูกพันกันลึกซึ้งน่ะ เป็น Loyal Heart เลยเนี่ย นกฮูกสองตัวเนี่ยนะคะ ไพ่หมายเลข สี่สิบเก้า แล้วก็หมายเลข สามสิบห้า นะคะ แล้วก็หมายเลข สิบสาม อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเหล่านี้ สุดท้ายแล้วคนที่แยกกันไปเนี่ย คนที่เขาสังเกตเล็งแลคุณอยู่ ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนใจไป ยังเป็น Loyal Heart หัวใจรักที่ภักดีและมีเพียงคุณ นะ จะลงเอยกันอย่างไรนะคะ สุดท้ายเนี่ยใต้สำรับไพ่หมายเลขสิบค่ะ บทเพลงที่ยังเล่นไม่จบ Unfinished Symphony แน่นอนเลยชาวกลุ่ม นะคะ การกลับมาของคนรักที่เป็นคนรัก เก่าหรือคนที่มีประเด็นกันนั่นแหละค่ะนะในตอนนี้เนี่ยพลังงานของคุณนั้นตื่นรู้แล้ว พลังงานของเนื้อคู่คู่แท้ของคุณนะคะเขาจะเป็นคนที่มีความ toxic ในตัวนะก่อนที่มาเจอคุณเนี่ยนะคะ แล้วจะ กลายเป็นว่าความรักที่คุณให้เขาอะนะการดูแลเอาใจใส่ ทำให้คนคนนี้ เปลี่ยนแปลงตัวตน เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนเลยและเขากำลังจะ take action แล้วด้วยนะคะในเร็วๆนี้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของการ take action จูปิเตอร์มีคำว่าพฤหัสและตอนนี้ดาวพฤหัสสถิตอยู่ที่ เรือนพฤษภเป็นเรือนมรณะก็คือการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน นะคะอืมเขาเปลี่ยนแปลงตัวตนไปเยอะเลยตอนที่หลัง ได้พบกับคุณอะนะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีความดื้อดึงแล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะแต่เปลี่ยนไปเยอะ เรามาดูกันว่าหลังจากนี้ ความรักจะเป็นเช่นไรความรักของชาวกลุ่มกับคู่แท้ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร พรอันไม่มีสิ้นสุดค่ะเนี่ยคนคนนี้จะเหมือนกับเนรมิตทุกสิ่งให้คุณได้เลยนะจะตามใจคุณแล้วก็เหมือนกับการที่คุณอยู่ในชีวิตเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้รับพรจากสวรรค์อะเหมือนคุณเป็นของขวัญที่เลอค่าสำหรับเขามากๆเลยนะคะเนี่ยไงแล้วก็คุณเลอค่าออกมาเลย you are worth it นะ คุณเลอค่าค่ะ คุณจะเป็นคนที่ เนื้อคู่คู่แท้คนรักของคุณนั้นเขาตระหนักถึงคุณค่าแล้วเห็นถึงความดีงามในตัวคุณไม่ว่าลักษณะทางกายภาพจะเป็นอย่างไรไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะใช้ชีวิตมาอย่างไรแต่คนคนนี้เนี่ยเขาจะมองว่า ไม่จำเป็นว่าจะต้องสมบูรณ์แบบ เพราะไม่มีใครเลยที่สมบูรณ์แบบนะตัวเขาก็มีความที่เป็นคน toxic อยู่ในตัวนะคะมันทำให้กลายเป็นเขารู้นะว่าอะไรดีหรือไม่ดี นะคะเขาอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในความ dark side นะ shadow side มาก่อนนะก็เลยกลายเป็น เข้าใจได้ถึงสิ่งที่เป็นไป ว่าความมีคุณค่านะคะไม่ได้อยู่ที่ การมองเห็นหรือการตัดสินจากภายนอกนะคะแล้วคนคนนี้เขาจะเชิดชูคุณมากๆเลยจะดูแลแล้วก็ยกย่องคุณมากๆค่ะหลังจากที่ตัวเขานั้นเปลี่ยนไปนะนะเขาจะมีพลังงานที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะคะแล้วนี่ก็คือเนื้อคู่คู่แท้ลักษณะเนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีกุมนะแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเป็นไปนะคะในตอนนี้อยู่ในช่วงของการ grounding การทบทวนตัวเองและการพิจารณาแล้วเชื่อเถอะว่าคุณกับเขาเนี่ยจะจับมือกันไป together forever แล้วอยู่กันไปแบบยืนยาวเนิ่นนานเลยนะคะเป็นคู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะอาจจะชอบทำบุญด้วยนะคะเนี่ยชอบพากันไปทำบุญมีในเรื่องของจิตวิญญาณมี พญานาคออกมานะคะอืม เสด็จปู่นะ นะคะโอเคก็ประมาณนี้นะความรักของคุณนั้นมาดูปลายทางกันอีกสักหน่อยดีกว่าเนาะนะคะอยากจะสรุปปลายทางให้ชาวกุมสักหน่อยจะเป็นเช่นไรลักษณะเนื้อคู่คู่แท้จะลงเอยอย่างไรภายในปีนี้ค่ะ Pay attention to the red flag ให้ความสนใจกับสัญญาณเตือน ให้คุณรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ภายในอดีต และ release your ex ค่ะ หลังจากนั้นปลดปล่อยและลืมอดีตไป จะเป็นในช่วงของการ separation คุณต้องมีแน่นอนการ separation แยกห่างกันไป children มีในเรื่องของความเป็นเด็ก หรือมีนิสัยเด็กๆ คนที่ยังไม่มีวุฒิภาวะ หรือคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะ ฮันนีมูนเนี่ย การเดินทาง จากไปและการเดินทางกลับมาค่ะ มีไพ่ฮันนีมูนด้วยนะ จะได้มาพบเจอกัน เนี่ยเป็นเวลากลางคืนและมีทะเลอีกแล้วอะนะ มีแม่น้ำอีกแล้ว การล่องเรืออีกแล้วนะคะ และ keep an open mind เปิดใจเอาไว้ คู่รักของคุณอาจจะแตกต่างจากความคาดหวังนะ ชาวกุมนะคะ ใต้สำรับการหลอกลวง มีคนสวมหน้ากากปลอมในความสัมพันธ์นี้ เนี่ยค่ะ คุณจะเจอกับเขาในเวลาที่เขานั้นไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะถอดใจน่ะนะ แต่สุดท้ายแล้วคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ Healing Family Issue เยียวยาปัญหาครอบครัวค่ะ ชีวิตรักของคุณจะดีขึ้นเมื่อคุณให้อภัยพ่อและแม่ อย่างที่บอกว่ามีเรื่อง Family นะ เกี่ยวกับคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ออกมาตั้งแต่ ไพ่สำรับนี้เลยนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเยียวยาความเป็นเด็กภายในนะ อาจจะมีปมวัยเด็กนั่นแหละนะคะ เนี่ยมีเรื่องเด็กๆนะ แล้วก็มีเรื่องของปมวัยเด็ก มีเรื่องเกี่ยวกับเด็กแน่นอน ชาวกุมภ์นะคะ เอาใครก็ประมาณนี้ค่ะนะ ฟังดูก็ น่าจะทราบแล้วว่าใครนะคะ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร โอเคค่ะ วันนี้ก็จบคำทำนายแล้ว แล้วก็เป็นแนวโน้มนะคะ ทำให้คุณได้รู้ว่าโอเค คนนี้เป็นคู่นะคะ พอจะ อดทนแล้วก็สู้ฟันฝ่ากันต่อไปได้ เขาอยู่ในช่วงกำลังพิจารณานะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวตน นะ ขอให้ชาวกุมนั้นมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็มีรอยยิ้มในทุกๆวันนะคะ วันนี้จบคำทำนายแล้ว สวัสดีค่ะ